รู้ไหมว่า 8 สิ่งที่ต้องทำนำ ISO 9001 รุ่งเรืองเนี่ยในส่วนของ HR นะคะ หรือว่าเจ้าหน้าที่บุคคลเนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้าง รู้จักรู้จักรู้จักค่ะ หน้าที่ที่1นะคะก็เป็นในเรื่องของการดูแลเกี่ยวกับเรื่องของorganization chart นะคะหรือภาพรวมทั้งหมดขององค์กรของเราว่าเรามีผังโครงสร้างขององค์กรของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันที่ 2 ค่ะ ควบคุมดูแลให้องค์กรเนี่ยมี job description นะคะ หลาย ๆ องค์กรเนี่ยฝ่าย HR เนี่ยจะเป็นคนผลักดันหรือว่าเป็นโต้โผในการกำหนดให้มี job description ในแต่ละแผนกต่าง ๆ นะคะ หรือบังเอิญเนี่ยหรือว่าเผลอๆเนี่ยนะคะ HR เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ทำเองด้วยซ้ำนะคะ แต่ทำยังไงก็ได้ผลักดันให้มี job description ค่ะ 3 ค่ะดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอนการสรรหาว่าจ้างบุคลากรค่ะว่าเมื่อมีเราต้องการคนเข้ามาทำงานเนี่ยเราจะมีการสรรหาว่าจ้างอย่างไร 4 ค่ะ กลไกในการสัมภาษณ์คัดเลือกผู้สมัครนะคะ ให้มีสเปคตรงตาม job description หรือตรงตามหน่วยงาน หรือว่าคุณสมบัติที่จำเป็นจะต้องมีในหน้างานนั้นๆ 5 ค่ะ ในเรื่องของการปฐมนิเทศพนักงานใหม่ค่ะ พนักงานใหม่เนี่ยจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องอะไรบ้างปฐมนิเทศและให้ความรู้เขาด้วยนะคะ 6 ค่ะ สำรวจความต้องการในการฝึกอบรมค่ะ ว่าในแต่ละแผนกเนี่ยต้องการที่จะอบรมอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ตอบสนองความต้องการในการฝึกอบรมของเขาในหัวข้อที่ 7 ค่ะ ในเรื่องของการกำหนดแผนการฝึกอบรมนะคะ อาจจะเป็นแผนประจำปี แผนย่อยนะคะ หรือส่งผลไปถึง OJT ในแต่ละหน่วยงานก็ตามนะคะ และสุดท้ายค่ะ อันที่ 8 นะคะ เรื่องของการเก็บบันทึกการฝึกอบรมนะคะ หรืออาจจะไปเก็บตัวใบ Certificate นะคะ มีการให้รู้ว่าแต่ละท่านเนี่ยอบรมอะไรมาบ้างแล้วนะคะ และนี่คือ 8 หน้าที่หลักนะคะ ที่เจ้าหน้าที่ HR จะต้องทำเพื่อตอบโจทย์ในส่วนของ ISO 9001 ขององค์กรของคุณค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำระบบ ISO นะจ๊ะ